ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะไปซ่อมพัดลมนะครับ สไตล์โจโจ้สั่งนะครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย จะหนาวจะร้อนจะอะไรจะเปิดแอร์ผมก็ต้องเปิดพัดลมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอากาศหายใจนะครับผมเพราะผมก็เคยทะเลาะกับเมียมาแล้วนะครับ เรื่องพัดลมผมไปทำคอนเทนต์ที่ TikTok ใน TikTok นะครับ แล้วผมก็ทะเลาะกับมันแล้วมันก็เลิกกับผมมันทิ้งผมไปนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียวสิวก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้สิวขึ้นเต็มเลยนะครับผมสิวเงียบนะครับผม <laughs> ไปจะทำสไตล์แบบง่ายๆนะครับ เหมือนดูคลิปโอสดชื่น ทำอะไรง่ายๆนะ นะ นะ ชีวิตเราก็จะง่ายนะ โอเคไปกันเลย
เพื่อนๆก็ดูครับเกียร์3ครับหมุน หมุนยังเต่าเลยครับผมแล้วมันจะเย็นได้ยังไงนะครับเกียร์1นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอ้โหขนาดนี้เปิดฝาแล้วมันจะได้เย็นหน่อยไล่เบานะครับมันก็ยังไม่เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ นี่เลยกรรไกรตัดเล็บนะครับ มันไม่มีมันมีอยู่ในรถด้วยความขี้เกียจของผมนะตอนเด็กๆเนี่ยผมจะทะเลาะกับแม่แม่จะด่านะครับแม่ทะเลาะแม่จะบ่นจะว่านะครับมึงเอามีดไปแงะไปนั่นอีกแล้วผมนี่เลยใช้กรรไกรตัดเล็บครับตอนเด็กๆก็อย่างเงี้ยครับงัดพังหมดครับมีอะไรก็งัดนะครับถอดมาเลยครับมีอะไรก็ถอดนะครับ ช่วงหน้าหมุน หมุนไปอันนี้ผมก็ไม่เคยนะครับซ่อมครั้งแรกเลยนะครับผม ขันน็อตแบบ ด้วยความไม่มีเนี่ยผมใช้ กรรไกรตัดเล็บเลยครับ แล้วน็อตตรงนี้ร้อนด้วยนะโอ้โห ร้อน ขันไปให้หมดเลย นะครับโอ้โห แม่งก็มานะมาทะนะครับผม อ่ะ จัดการ มันหลอกเราเพื่อนมันไม่ออกครับมันมีน็อตซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับ1ตัวนะครับเพื่อนๆแซะมันออกมา โอ้โหเปิดมานี่ก็ ฝุ่นเต็มเลยครับผมฟุ้งเลยครับ ฟุ้งชนหน้ากล้องนะครับเดี๋ยวเอากางเกงเช็ดแป๊บนึงนะครับโอ้เป็นไง ครับง่ายๆครับผมบ็อกเซอร์ไม่ใช้ผมมาเช็ดเลยไม่เป็นไรครับพัดลมเราหอม นะครับ เช็ดเลย นะครับ โอ้โหฝุ่นทำความสะอาดก่อน นะครับเช็ดปัดปัด พอดี เนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกข้าวปลาไม่รู้ข้าวปลาอะไร capacity <laughs> นะครับผมก็ใช้กรรไกรตัดเล็บอีกแล้ว แต่ด้วยความ มันไม่ออกครับก็ต้องไปหาอันใหม่นะครับ โอ้ไปได้ อะไรมาโอ้ไปได้ไขควงแบนนั่นก็ยังดีนะมันไม่ใช่ ไขควงแฉกครับแต่มันก็ยังพอออกครับ เนี่ยเลย ผมว่าข่าวปลามันเสียไอ้ตัวเนี้ยที่เขาว่ากันน่ะผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ แหม อะไรวะเฮ้ย ปั๊บ เนี่ยโอ้โหแม่งบวมเป่งเลยเริ่มตั้งท้องแล้ว บวมมาเลย โอ้โหก็ต้องตัดนะครับ ผมจะไม่ตัดตั้งแต่ต้นไตครับเชื่อมไม่เป็นนะครับ ไม่เชื่อมไม่ชอบเชื่อมนะครับ นี่ผมตัดผ่าเลยผ่า เราจะได้ไม่ต้องไปบักกีมันนะครับ ผ่าปั๊บ นี่กรรไกรตัดเล็บนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันตัดเลย กะว่าจะตัดแบบว่าให้มันเหลือชนวนหน่อยนะ ตัดปั๊บ กะจะให้เหลือแล้วผมก็ตัดแถบผิด อันนั้นมันคือจะต้องตัดทิ้งไงเพื่อนๆอันนี้ตัดเหมือนกันนะครับผมจะตัดให้เยื้องหน่อยครับ ไม่อยากใช้ผ้าเทปเพราะมันไม่มี ให้มันเยื้องมันจะได้ไม่ช็อตกันนะ ความคิด ก็แล้วทีนี้ก็ผมก็ปอกสีเส้นนะครับมันสีเส้น เหล่าชนวนครับ ปอกเปลือกมันนะครับ เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ปอก ยึดเลยครับเอาตัวใหม่ มาใส่แทนตัวเก่านะครับยึด ปั๊บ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 โอเค แน่นละ แล้วก็พันกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าแดงเราผมก็ใส่แดง ลอง หมุน นี่ เส้นมันออกมาจากทางนี้แต่ไม่ไปยุ่งกับมันโอเค กรรไกรตัดเล็บนี่มันก็มีประโยชน์ได้หลายอย่างนะปอกเปิกอะไรมันก็ทำได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะผมก็ แบบนี้แหละถนัดแบบนี้แหละ <laughs> นะจัดไปอย่าให้เสียปอกกันไปเลยครับผม ปอกแบบว่าไม่ต้อง กัดหมดนะกัดนิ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 ดรอบๆนะครับเราจะได้ปอกเปลือกมันได้นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนะจ๊ะนายาสาแล้วเราก็พันเลยครับผมโอ้โหแล้วก็ตัดซะเหลือสั้น นะครับโอ้ก็ยังดียังพันได้ขยับ ไปนิดนึง พันเสร็จแล้วโอเค อ่ะลองดูดิมันจะหมุนไหม ลอง สลับฮองสลับฮองตองตองตองปลังกองกอง โอเค ใส่หมุนก่อนเดี๋ยวบิน ปุ๊บหมุน ปั๊บ เข้าให้โอเช็ดหน่อยเดี๋ยวฝุ่นแค่นี้ก็ฝุ่นเต็มห้องเลย เช็ดนะ หมุนพลิกแถบครับอ๋อพัดลมมันหมุนได้อีกทางหนึ่ง มันจะไม่เหมือนน็อตทั่วไป ปั๊บ โอเคเดี๋ยวเราลองเปิดครับ เปิดก่อนชูผู้ดูแบบติดไหมอ๋อลืมเสียบปลั๊กโอเคเดินไปเสียบปลั๊กก่อนโอเคมาแล้ว อ้าวปั๊บ กดเบอร์หนึ่ง ตึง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 แล้วมันจะติดไหมนะโอเคติดครับ มันหมุนกว่าเบอร์3ที่ผมเคยเปิดอีกอันนี้เบอร์1เองโอ้โห ซ่อมพัดลมครั้งแรกก็โอ้ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาข้าวปลาผมก็ไปซื้อข้าวปลามาเฮ้ยมันก็พอใช้ได้นะเพื่อนๆโอ้โห พอเปิดเบอร์3นี้ แรงกระชูดเลย กระชูดเลยครับหมุนไม่หยุดเลย โอ้โห ถือว่าโอเค ผ่านเว้ย เพื่อนๆก็ลองดูพัดลมที่บ้านนะครับผม ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับผมซื้อมาเพียง เท่าไหร่นะ25 บาทไปขายตลาดเช้าหนองแขมนะครับมันแบบ วางปูพื้นมันก็จะถูกนี่ก็ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็ไปอย่างไวเลยนะครับประกอบ นะครับถอดยังไงผมก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งก็ ขันก่อน ครับ ยังดีได้ไขควงแบนนี่ชีวิตทำอะไรง่ายขึ้นไปกรรไกรตัดเล็บเลยนะครับโอ้มันแบนมันก็ยังแบบพอหมุนง่ายๆครับ ยังดีหน่อย อันนี้มันเป็นแบบเหล็กมันเกี่ยวกับมือถือเนี่ยครับ ผมก็ไปหยิบมันมา ขัน ประกอบกลับเข้าไป โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ